สวัสดีปีใหม่เมืองเจ้า วันนี้วันที่สิบสามนะเจ้า ฝนตกต้อนรับวันสงกรานต์นะเจ้า ฝนตกแฮงขนาดนะเจ้าอ๋อบ่เดี๋ยวเนี่ยกำลังเอี้ยนนะเจ้ายังละเนาะไปยากับข้าวเจ้าหลังบ้านนะเจ้าของเจ้านี่กินง่ายๆเจ้าต้อนรับวันฝนตกนะเจ้า ไข่เจียวเจ้า ไข่เจียวเอ่อใส่หอมใหญ่เจ้า อร่อยเจ้าหวานๆเลยนะเจ้าหวานหอมใหญ่นะเจ้า แล้วก็จะมีแอปเปิลนี่แอปเปิลแล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็จะมีแกงให้สามอย่างนะเจ้า เหลือมันหวานนะเจ้าเอามาอุ่นเจ้าลำคือเก่าเจ้าแซ่บคือเก่านะเจ้า เจ้านี่นะเจ้าก็จะกินแบบง่ายๆนะเจ้า ปีกินนักมาหลายวันแล้วเจ้า แต่ว่าก็ไปกินหมูกระทะวันลองไฟนะเจ้า ปปูก็ไม่อยากมานะเจ้า โอ้โห กัดอื้อๆเลยเจ้า มาเจ้านี่ก็จะกินเบาๆนะเจ้า ปีจะกินโปรตีนนะเจ้า นมนะเจ้า นมพืชนะเจ้า แล้วก็เป็นแอปเปิลแล้วก็ไข่ต้มกระป๋องเจ้า ที่เหลือเอาให้ลูกบ่าวนะเจ้า <laughs> พอแล้วเจ้าเนาะเท่าแล้วนะเจ้า ย่างกายก็กินมาได้กับตุ้ยแล้วเจ้า อืม เอาแห้งไปก็เดี๋ยวไปกินย่างกินมันกึบๆกับกับกะปิกับน้องเห็นไหมเจ้า <laughs> ยังแหมยาวนานยังแหมหลายวันอยู่นะเจ้า โอ้โหไหวนะเจ้า กัดต้องแกเนาะ กินจิ้นนักนะเจ้า อืม อร่อยหอมหอม ตักเลยลูก เอามาใกล้ๆลูก อืม อือหือ มาไข่เจียวฟูมากขนาดเลย <laughs> อร่อย หอมหอมแอปเปิ้ล ไข่ต้ม กินตัวอีกับอีมาเจ้าสุดยอดละ ก็เดี๋ยว ค่ะไปตอนแมลงก็ว่ากันทำไมนะเจ้ามาเจ้านี่กินเบาๆก่อนนะเจ้า อืมบอกว่ากินหมูกระทะไปแบบโอ้โห กัดขนาดสุดๆเลย เป็นไงบ้างลูกกินหมูกระทะเมื่อวาน
อืมก็อร่อยครับ
จุกไหม
จุกมาก
จุก <laughs> กินกันแบบซ่าใจขนาดเลยนะเจ้าสามคน ปะปูแม่ย่า ปีแล้วก็ลูกนะเจ้า มันจะเป็นสามจะได้นะสี่คนหรือนับต่อเก้ากัน <laughs> สี่คนนะเจ้า เหมาะขนาดเจ้า หมูนุ่มมากเลยเนาะ ย่าหมักแบบนุ่มมากเลยเนาะ กินเพลินอ่ะ โอ้โห ย่าหมักหมูแบบนุ่มมากขนาดเลยเจ้า เวลาเขาย่างนี่เนี่ยมันจะหอม กินเพลินเจ้า จะบะเหนียวติดเคี้ยวติดอย่างนี้นะเจ้า อืม เดี๋ยววันหลังต้องไปขอสูตรยากับเจ้า ย่ามักจีนจะได้นะ นุ่มแต่นุ่มหวานเจ้า กินเพลินเลยเจ้า เหมาะเจ้า มาเจ้านี่ก็เลยกินเบาๆเจ้า กินไข่ต้มผลไม้แล้วก็โปรตีนก็พอแล้วเจ้า อืม อุ้ยมาตอนมาแล้วก็ว่าหามา ไปเอาแม่กันห้องนะ เอาห้องนอนนะเจ้าแอลเพื่อตัว ปีบคอยคึกคักอยู่เลยเจ้าเท่าแล้วเจ้าก่อนเป็น วัยรุ่นก็ เหี้ยวเหี้ยวอยู่เจ้าเดี๋ยวนี้บอกใครเอาอย่างนะเจ้า แล้วก็อากาศก็ร้อนตัวนะเจ้าพอดีดีหน่อยฝนตกฝนตกวันสงกรานต์น่ะตกแต่ตกหวานตกมาเจ้าเนี่ยเจ้าลุ่มลุ่มลุ่มเลยอ่ะ จะได้แอลเพื่อตัวนะเจ้า ไข่เนี่ยลูกเนี่ยซ่าเนี่ยลาบกินของเจ้าวันนี้กินลำๆนะเจ้าเผื่อตัวหนากัดต้องแล้วมาไหวเจ้าจีนนี่ไว้ก่อนนะเจ้า <laughs> ล้างต้องกันก็เดี๋ยววันผูกวันฮือไปกินน้ำลุยน้ำนะเจ้ากินกระป๋อกับแม่กินกะปิกับน้องม่วน ม่วนเจ้าย่างหันย่างนี่กินกันนะเจ้าเนาะโอ้ยอยู่หน้าเตาไผ่ทั้งเหมาะหูเหียหูหูอย่างหูนะเจ้าล้ำมะ อืม อร่อยไหมครับ
อร่อยนะ
อื มให้กี่คะแนนลูก
มันสิบเลย
ให้เต็มสิบเลยอืมเอาข้าวอีกไหม
อืมพอแล้ว
อืม ถ้าจะเอาเพิ่มไปซื้อไก่ย่างได้นะลูก
อืมอิ่มอยู่
อืม เนี่ยกินกับ <laughs> อืม บอกว่า ไปถึงบ้านสวน คือขาแรงไปน้อยแล้ว ก็เลยไปได้ปลาไปเอาหาไก่แล้วกันมาเราไก่ไข่ไปได้ปลาไปทุกกำ ถึงสุดท้ายข้ามไข่แรงไปน้อยเพราะว่า ออกแค่ออกตึกเพ่ไปก่อนออกเทิงเพ่ไปก่อน บ่ายสองแล้วนะลูกเนาะใช่ไหมเมื่อวานบ่ายสองโมงกว่า ไปแวะซื้อแตงโมแคนตาลูปแล้วก็ เอาไปฝาก ยายกับอีแม่แม่ปีน่ะ ในหมู่บ้านหนึ่งอู้กันสักกำ กลับมาบ้านแม่ยายแล้ว เออบัดนี้มาจากกันเนาะลูกเนาะเราไปตัดผมก่อนเนาะไปแวะตัดผมโอ้โห เป็นไงลูกคิวเยอะไหม
สุดๆเลย
คิวเยอะสุดๆตัดดีนะช่างตัดดีเนาะโอ้โหไม่หล่อไม่ให้ใครออกร้านเลยร้านตัดผมสุดยอดตัดดีมาก
อืม
ลูกค้าติดเข้าไปในร้านมีเพลงพ่อๆฟังแอร์เย็นฉ่ำเลยนะโอ้โหตัดดีมากๆเลยนะคะ ตัดผมเสร็จยังโชคดีว่าเราไปแล้วแบบว่าเราเป็นเราเป็นคนที่รอคนแรกเนาะ
อืม
เออแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มีคนตัดแล้วสองคนเราเป็นคนที่ไปแล้วไปรอพอดีอ่ะพอเขาตัดเสร็จเราเราเลยแล้วบอกนั่งสักพักนึงมีแบบคนมาเยอะมากๆถ้าเราไปช้ากว่านั้นนี่โอ้โหไม่รู้ว่าแบบ จะได้ตัดคิวที่เท่าไหร่นะแล้วแบบมันเมินขนาดเลยเจ้าอืม นั่นแหละเพื่อตัดผมเรียบร้อย ไปหาอย่างประมาณ ห้าโมงป่าย ปูกยานนะห้างนะห้างเจ้าย่างหมูกระทะล้อย่างล้อเรียบร้อยเจ้าหอมโซ่โซ่โซ่ไปถึงแบบยิ้มแป้นหน้ากันนะเลยเจ้า ไปถึงก็เลยถึงเลยสุดยอดก็ลุกไปเลยนะ ก็ ซื้อผลไม้ไปฝากแม่ยากับปูแต่เจ้าเป็นแอปเปิ้ลมะม่วงซุกแคนตาลูปแล้วก็แตงโมเจ้า เอาไว้ให้เปิ่นได้กินนะเจ้ามาตอนมันห่อนเนี่ยเจ้าบางทีเปิ่นก็ เอาไปใส่ขันข้าวเจ้าตามไปวัดเนี่ยค่ะเจ้า เพื่อ ได้ไม่ต้องซื้อ เจ้า มาเลยอู้ไรอู้ไร คนบางคนก็ กินไข่เจียวจะหมดแล้วนะเจ้าอร่อยมั้ยลูก
อืม
หวานไหมหวานอันนี้ไหมหอมไหม
อืม
มีพริกนิดๆนะกัดโดนไหม
นิดหน่อย
กินได้เนาะทนได้ไหมอร่อยอยู่เนาะไม่ได้เผ็ดเกินใช่ไหมคะอืม ซอยพริกเป็นแว่นเป็นแว่นใส่เป็นเล็กๆน้อยๆอ่ะเจ้าเอาสูตรเข้าไปในไข่เจียวเลย เม็ดเดียว <laughs> คือแบบครบแล้วมันได้รสชาติเนี่ยเจ้า อืม ไปล้างจ้องก่อน มันจะเป็นผูกกันคือว่ากันใช่ไหม อืม เทศกาลเจอซึ่งว่า มีแต่จีนแต่สุดยอดหลายหลายสิ่งจีนของทะเลก็จะแบบ โอ้ยก็ แน่นต้องมันมากเลยอืมเบิร์นเบิร์นนี่ล่างต้องเลยมันผูกกับว่ากันเห็นไหม <laughs> ขอทุกคนมีความสุขนะเจ้าในวันสงกรานต์ไปแอลขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งขาไปทั้งขากลับแล้วก็มีความสุขนักๆแอลเพื่อตัวเองเนี่ยอย่างกินกันล้ำๆนะเจ้าในครอบครัวแล้วก็ขอให้ คนที่กำลังเดินทางกลับบ้านอ่ะเดินทางถึงครอบครัว ด้วยความปลอดภัยแล้วก็อบอุ่นนะเจ้าก็เดี๋ยวจะได้มีแรงพลังเติมพลังแล้วกลับไปยาการใหม่นะเจ้าก็ได้ปะกันใหม่นะเจ้า